ถ้าสามคนนี้ยังคิดถึงการกินข้าวหม้อเดียวกัน ดื่มน้ำขันเดียวกัน
ครับ
นำพาประเทศชาติมาด้วยกันสู้ศึกมาด้วยกัน
อืม
เขาต้องหวนกลับมากอดคอ
ครับ
เพื่อนำพาพรรคพลังประชารัฐเดินไปข้างหน้า
อืม
จะออกไปตั้งพรรคผมคิดว่าไม่ work เพราะฉะนั้นประยุทธ์จึงส่งคนบางคนเข้ามาอยู่ในพลังประชารัฐโดยมาเป็นที่ปรึกษาท่านประวิตร
อืม ครับ
อาจจะเป็นกาวใจ อาจจะเป็นตัวเชื่อม
อืม
และสร้างความเข้าใจและที่สำคัญคนคนนี้อาจจะเป็นตัวใกล้ชิดสส
ครับ
เพื่อที่จะนำความต้องการความปรารถนาบางเรื่องของสสไปบอกประยุทธ์ประยุทธ์ก็ส่งกลับมา
อืม ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าประยุทธ์ไม่อยากเป็นสมาชิกพรรค
อืม ครับ
อยากเป็นนายกลอยๆ เหมือนกับป๋าเปรม ก็สามารถทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การสร้างความเข้าใจและแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปัน
ครับ ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดในประเทศไทยตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่ายอดของผู้ติดเชื้อเริ่มที่จะต่ำกว่า 10,000 ในบางวันนะครับแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นอาจจะยังเกินกว่าหลักร้อยอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเรื่องที่ยังจะต้องเข้มข้นต่อไปนะครับขณะเดียวกันเรื่องสถานการณ์น้ำตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้ในซีกของทางรัฐบาลหรือฝ่ายการเมืองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนี่ก็มีภารกิจในการที่จะต้องไปดำเนินการนะครับเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขณะเดียวกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะฮะ เรื่องของ3 ป.นะฮะเรื่องภายในพรรคพลังประชารัฐรวมไปจนกระทั่งถึงสถานการณ์นับจากนี้ไปเนี่ยนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งจริงหรือไม่อย่างไร วันนี้ผมอยู่กับนักการเมืองอาวุโสท่านหนึ่งครับ ความจริงนี่หลายคนก็รู้จักมักคุ้นกับท่านดีครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะต้องพักการทำหน้าที่ของการเป็นสสอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังเกาะติดสถานการณ์ทางการเมืองอย่างต่อเนื่องครับคุณถาวรเสนเนียมครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับสวัสดีครับคุณถาวรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เรื่องสถานการณ์น้ำนะตอนนี้จะเข้ามาดูจะเป็นเรื่องใหญ่ ทดแทนเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ถาม
ครับ
คุณถาวรเลยว่าสมัยยิ่งลักษณ์ หลายคนกำลังพยายามที่จะไปเทียบนะซึ่งปัจจัยหรือว่าองค์ประกอบมันอาจจะต่างกันนะครับตอนนั้นบอกเอาอยู่ครั้งนี้เอาอยู่ไหมครับท่าน
ครับ น่าจะเอาอยู่เพราะผมดูมวลน้ำ
ครับ
น้อยกว่าในยุคของยิ่งลักษณ์ ครึ่งต่อครึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ฝนค่อยๆตกบ้างหยุดบ้าง
ครับ
แล้วก็น้ำค่อยๆเดินทางมาจากทางเหนือมาถึงนครสวรรค์ มาถึงชัยนาท
ครับ
สิงห์บุรีกรุงเทพนี่หรือนนทบุรีนี่ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็7
อืม
วัน 15 วัน
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้ผมคิดว่ารัฐบาลก็เอาอยู่
คืออาจจะมีประชาชนบางส่วนที่มีความรู้สึกว่า หวั่นใจแล้วก็พยายามที่จะไปนึกถึงเหตุการณ์ปี 54 แต่ว่าเท่าที่คุยกับกูรูคุยกับผู้รู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยบอกว่ามันต่างกันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านถาวรฮะ
คือในยุคนั้น
ครับ
น้ำที่เก็บไว้ในเขื่อนเขาประมาทไม่ได้ดูคำทำนายหรือการอ่านอากาศของกรมอุตุหรือการติดตามสถานการณ์ว่าพายุ
อืม ครับ ครับ อืม
จะเข้ามาเมื่อไหร่ฝนฟ้าจะมาเมื่อไหร่ยังไงปริมาณเท่าไหร่เมื่ออ่านผิด
ครับ
น้ำจึงกักเก็บไว้เยอะพอกักเก็บไว้เยอะพอฝนตกเหนือเขื่อนมากก็รีบปล่อยน้ำก็ทะลักลงมา
อืม ครับ
แต่ขณะนี้เขาบริหารจัดการน้ำได้ดี
อืมครับ
ต้องยอมรับครับ
ครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญก็คือว่าสถานการณ์เนี่ยมันต่างกันนะครับ
ครับ
ปี 54 กับปีปัจจุบันเนี่ยปัจจัยสถานการณ์น้ำหรือเรื่องการบริหารจัดการน้ำอย่างที่คุณถาวรเรียนไปเมื่อสักครู่คือมันคนละแบบเลยคนละอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะหวั่นวิตกเรื่องสถานการณ์น้ำเนี่ยไม่ต้องไปคิดขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คราวนี้พอเจอเรื่องสถานการณ์น้ำก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวโยงมาถึงคนในรัฐบาลนะครับคุณถาวรนะ
ครับ
คือพลังประชารัฐในฐานะพรรคที่เป็นพรรคใหญ่แกนนำหลักของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
ครับ
บิ๊กป้อมในฐานะรองนายกด้วยในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐด้วยในช่วงที่ผ่านมาก็ถูกตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะเรื่องของการเดินทางไปดูน้ำ ไปดูสถานการณ์น้ำไปตรวจ ให้กำลังใจเนี่ยก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นการประลองกำลังกันหรือเปล่าระหว่างสองปอ ในมุมของคุณถาวรซึ่งก็ร่วมรัฐบาลชุดนี้มา
ครับ
เช่นเดียวกันมองยังไงครับสองคนมีปัญหากันจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เอาก่อนหนึ่งออกไปทำกิจกรรมตรวจ
ครับ
ผลกระทบอันเกิดจากฝนตกน้ำท่วมก่อน
อืม
ผมว่าต่างคนต่างปรารถนาดี แต่ถ้าไปจุดเดียวกันก็กระจุกตัวการสั่งการการแก้ไขปัญหาก็ได้แค่หนึ่งเดียวแต่ถ้าไป2จุดหรือ3จุดก็สามารถสั่งการการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น
ครับ ครับ
ผมจึงมองในแง่บวก ว่าไม่ใช่เป็นการประลองกำลัง
อืม ครับ
ก็มองในแง่ดีว่าต่างคนต่างลงไปช่วยณพื้นที่ที่แตกต่างในพื้นที่ที่ห่างไกลกัน และก็ทั้งเพชรบุรีก็ดีแถวอยุธยาก็ดีนะฮะหรือแถวชัยนาทก็ดีหรือนายกไปที่สุโขทัยก็ดี
ครับ อืม ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ผมไม่ถือเป็นความแตกแยก
อืม
หรือเป็นการร่วมกันทำงานแต่แยกกันทำงาน
ครับ เป็นเรื่องของการร่วมกันทำงาน
ครับ
นะฮะแยกกันลงในพื้นที่ซึ่งจะก่อให้เกิดมรรคผลต่อในส่วนของทางรัฐบาลเองนะฮะ
ดีกับพี่น้องประชาชน
ครับแต่ว่าคราวนี้มันมีปัญหาตรงนี้ครับคุณถาวรนะ คือสสของพลังประชารัฐเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยที่เราควรจะไปคำนึงถึงเหมือนกันเพราะว่า ก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าสสเนี่ยไม่พยายามรวมตัวหรือไม่พยายามที่จะไป ลงพื้นที่เข้าข้างของซีกของพลเอกประวิตรมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการถูกเปรียบเทียบเรื่องของการประลองกำลัง ในส่วนของพลังประชารัฐในมุมของท่านที่ซึ่งเคยร่วมรัฐบาลมาเนี่ยมันมีปัญหาข้างใน แค่ไหนยังไงฮะ
สิ่งแรก
ครับ
ทุกคนทราบดีแม้ผมจะพูดหรือไม่พูดว่าพลังประชารัฐมาจากหลายกลุ่มหลายเชื้อชาติ
อืม
อย่างน้อย5กลุ่ม
ครับอย่างน้อยห้ากลุ่ม
อย่างน้อย5 กลุ่มเล่นมาอยู่แล้วก็แยกมุงอีก
อืมอืม ครับ
ดูแลกลุ่มนี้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 เพราะฉะนั้นใครเป็นหนี้บุญคุณใคร
ครับ
ใครใกล้ชิดใครก็ไปหาจุดนั้นเพื่อไม่ให้
อืม ครับ
ขาดเรียน ขาดงานหรือมาสาย
อืม ครับ
เป็นเรื่องปกติ
อืม
ที่พรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคเฉพาะกิจ ผมกล้าพูดขีดเส้นใต้อีกทีว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคเฉพาะกิจขณะนี้นะ
ครับ อืม
ส่วนเขาจะวิวัฒนาการต่อไปข้างหน้าเป็นยังไงผมยังไม่ทราบแต่ว่าณขณะนี้เป็นพรรคเฉพาะกิจ
ครับอืมคือ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหม บางคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับคุณถาวรนะบอกว่าแหมถ้าเกิดว่าพลเอกประวิตรซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคด้วยเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะฮะ คือถ้าท่านไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้
ครับ
ท่านอาจจะปรามตั้งแต่ต้น เรียกคุณธรรมนัสมาเรียกคุณนฤมลมาบอกว่าอย่าเลย ก็เอาไปเท่าที่จำเป็นจะได้ไม่ถูกตั้งข้อสังเกตเพราะ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือประชาชนเนี่ยคือจะเฝ้ารอดูว่าตกลงจะมีสสไปร่วมพลประยุทธ์เท่าไหร่ไปร่วมพลเอกประวิตรเท่าไหร่ ข่าวเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยแทบจะไม่มีปรากฏหรือไม่ใช่เรื่องที่สื่อหรือคนทั่วไปให้ความสนใจต่างหาก
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดไม่ได้
ครับอืม
ความจริงไม่รู้วันนี้พรุ่งนี้ก็รู้
ครับ
กันอยู่ว่ามีการโทรศัพท์ไปหา
อืม
สสเพื่อที่จะมาแสดงพลัง
ครับ
ให้เกียรติให้ความสำคัญไอ้เรื่องนี้ปิดไม่ได้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ประสานงานเพราะผมกับพลังประชารัฐก็มีเพื่อนอยู่ในนั้นกันเยอะถามเฮ้ยไปยังไงบอกเฮ้ยมีโทรศัพท์มาผมต้องไปจุดนั้นจุดนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่อย่างไรก็ตาม
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ในราชวงศ์จีน บางราชวงศ์โทษนะอย่าเรียกว่าราชวงศ์จีนในการปกครองในระบอบไหนก็สุดแล้วแต่คนที่อยู่รอบข้างจะทำให้นายเสียอยู่บ่อย
ครับอืม
จะทำให้นายเสียหายอยู่บ่อยเพราะฉะนั้นนายเองก็ต้องเข้มแข็ง
ครับ
และก็หนักแน่น
อืม
ฟังหูไว้หูกรองข้อมูลกรองข้อเท็จจริง
ครับ
ถึงจะ อยู่ในสถานะที่สามารถนำพาประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้
อืมครับก็จะขึ้นอยู่ทั้ง นายแล้วก็อยู่ทั้งคนที่สนับสนุน
ครับที่ผมพูดถึงราชวงศ์จีนบางราชวงศ์ไม่ได้หมิ่นประมาทราชวงศ์จีนพระมหากษัตริย์จีนนะครับแต่
ครับ ครับ
ดูจากในเรื่องสามก๊กก็ดีหรือ
อืม
นิยายจีนก็ดีนะ
ครับครับ
การล่มสลายของราชอาณาจักร ของแต่ละประเทศเกิดจากคนประจบสอพลอหรือขันที
อืมคือนี่ก็จะมีบทบาทเยอะนะครับถ้าเราติดตามเรื่องหนังจีนนะสุดท้ายอย่างนี้ครับคุณถาวรนะ
ครับครับครับ
เรื่องของการนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งนะจะเป็นปีหน้าหรือจะต้นปี66อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หลายคนกำลังลุ้นกันอยู่ก็คือพลังประชารัฐจะเดินหน้าต่อยังไง จะมีพรรค ของปลัด กระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นมาคู่ขนานเพื่อจะ สานต่อส่งเสริมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ยังไงรวมไปถึงต้องมีบัตรเลือกตั้ง2ใบซึ่งก็รอลุ้นกันอยู่ว่าตกลงเนี่ย ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสจะออกมาในรูปแบบไหนมองเรื่องนี้ยังไงครับ
พรรคพลังประชารัฐตั้งขึ้นมาเพื่อให้นายก ประยุทธ์ได้อยู่ในอำนาจต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้น สามท่าน ไม่ว่าป.ประยุทธ์ป.ประวิตรป.ป๊อกจะต้องกลับมาดูอดีตเคยกอดคอรักกันมาและปณิธานในการทำปฏิวัติและจัดตั้งพรรคการเมืองโดยให้ท่านประยุทธ์อยู่ข้างนอก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพรรคนี้จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
อืม
ถ้าสามคนนี้ยังคิดถึงการกินข้าวหม้อเดียวกัน ดื่มน้ำขันเดียวกัน
ครับ
นำพาประเทศชาติมาด้วยกันสู้ศึกมาด้วยกัน
อืม
เขาต้องหวนกลับมากอดคอ
ครับ
เพื่อนำพาพรรคพลังประชารัฐเดินไปข้างหน้า
อืม
จะออกไปตั้งพรรคผมคิดว่าไม่ work เพราะฉะนั้นประยุทธ์จึงส่งคนบางคนเข้ามาอยู่ในพลังประชารัฐโดยมาเป็นที่ปรึกษาท่านประวิตร
อืม ครับ
อาจจะเป็นกาวใจ อาจจะเป็นตัวเชื่อม
อืม
และสร้างความเข้าใจและที่สำคัญคนคนนี้อาจจะเป็นตัวใกล้ชิดสส
ครับ
เพื่อที่จะนำความต้องการความปรารถนาบางเรื่องของสสไปบอกประยุทธ์ประยุทธ์ก็ส่งกลับมา
อืม ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าประยุทธ์ไม่อยากเป็นสมาชิกพรรค
อืม ครับ
อยากเป็นนายกลอยๆ เหมือนกับป๋าเปรม ก็สามารถทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การสร้างความเข้าใจและแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันตำแหน่งกันให้ลงตัวครับ
ครับ ก็แสดงว่าจะอยู่จะเป็นลักษณะของการส่งตัวประสาน
ครับ
เข้าไปอยู่ในพรรคแทนที่จะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่อย่างที่เป็นกระแสข่าวกันอยู่นะฮะ
ครับ
เอาสั้นๆที่เดียวของประชาธิปัตย์เป็นยังไงฮะ
ประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคขนาดกลางขณะนี้
ครับเลือกตั้งสองใบนี่จะเป็นยังไงของประชาธิปัตย์
ยังไงก็แล้วแต่พรรคใหญ่กินรวบแน่
ครับ พรรคใหญ่กินรวบ
ครับ
ครับ
เลือกสสเขตเลือกสสบัญชีรายชื่อ ไป pattern เดียวกัน
ครับ
ก็ต้องลงคู่
อืม
และที่สำคัญเขตเล็กลง
ครับ
พรรคที่มีเงินถ้ากกต.ไม่ทำหน้าที่ก็จะซื้อเสียงได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับ
นั่นคือเลือกตั้งปี 44
ครับ
ปี 48 ปี
48
50 ปี
ครับ
54 พรรคเพื่อไทยพรรคใหญ่มีเงินเยอะ
อืม
เจ้าของทุนเป็นทุนสามาน
ครับ
กินรวบ
อืมนะฮะ
อย่าไปคาดหวัง
ครับ
ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะขึ้นมาลำดับ2หรือลำดับ1
อืมครับครับ
อยู่ลำดับ3หรือ4ก็ดีที่สุดแล้ว
อืมครับเอาละฮะนี่ก็เป็น เรื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะฮะในเชิงทางการเมืองนับจากนี้ไปนะครับจากคนที่ต้องบอกว่าเป็นนักการเมืองอาวุโสนะครับคลุกคลีตีโมงอยู่กับแวดวงการเมืองมาเป็นสมาชิกพรรคตั้งแต่ปี 2511 นะฮะคุณถาวรเสนเนียมนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะถอยไปได้อย่างไร เสียดายวันเวลา กว่าจะฟันฝ่า มาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝนจนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจ จะหยุดฝัน เธออย่าเพิ่งอ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนักสู้คนไหน ไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัล บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายๆหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝันคนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้าย หลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเรานั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน